เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม แลคตาซอย แม่ วันศุกร์แล้วนะครับคุณผู้ชมบางทีบางคนตื่นมาเปิดรายการลืมวันลืมคืนเช้าวันศุกร์แบบนี้ก็ขอมอบความบันเทิง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะเข้าสู่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะ
อ่า
หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่แล้วครับเราได้พบกับตัวจริงของทั้ง 5 ผู้เข้าร่วมแคมเปญ New You
ฮะ
กับโปรซิมและช็อกโกเชฟกันไปนะฮะวันนี้ทั้ง 5 คนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้ววันนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าพวกเธอทั้ง 5 คนเนี่ยมีสุขภาพดี
อืม
และกลับมามั่นใจอีกครั้งได้ยังไงนะครับถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดูดีและมั่นใจต้องติดตามนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราขอต้อนรับคุณอุ๋ยคุณกิฟคุณเปิ้ลคุณใบเตยคุณและคุณโอครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีครับ
สามท่านอยู่กับเราแล้วนะครับนะเห็นทีมงานนะฮะบอกเดี๋ยวพูดก่อนที่จะพูดถึงการเข้าค่ายหรือไปเข้าแคมป์มาเนี่ยต้องขอบอกว่าน้ำหนักของแต่ละคน
อ่า ครับบอสครับ ฮะ
นะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการชั่งเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา
วันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าน้ำหนักเริ่มของแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่เริ่มที่คุณอุ๋ยก่อนดีกว่านะครับคุณอุ๋ยนะปัจจุบันตอนไม่ใช่ปัจจุบันตอนที่เราชั่งในวันจันทร์หนัก
อืม
60.6 กิโลกรัม
โอ้โห
นะครับ คุณกิฟต์นะฮะต่อมานะฮะหนัก 70.2 กิโลกรัมนะครับ
อ่า
ต่อมาคนที่ 3 คุณเปิ้ลนะครับ หนัก 73.2 กิโลกรัม ต่อมาคุณใบเตยนะฮะหนัก 82.2 กิโลกรัม
อ่า
และคุณโอ
คนที่ชนะนะครับ คือคุณโอเนี่ยแหละครับ
ชนะอะไร
88.5 กิโลกรัมครับผมโอ้โห
จริงๆไม่ได้ชนะแต่น้ำหนักมากกว่าคนอื่น
อ๋อ ไม่ใช่เหรอครับ
น้ำหนักมากกว่าคนอื่น
ครับ
นะครับแน่นอนผู้ช่วยหลักนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงคุณหลักหนักเท่าไหร่
ผมหนักแค่120ครับ
จริงเหรอ
จริง
120เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหจริงคุณน่าจะเข้าร่วมโครงการกับเรานะฮะไม่เป็นไรคุณสามารถติดตามดูรายละเอียดได้แล้วก็ลดไปกับเราด้วยนะครับแน่นอนผู้ช่วยหลักก็ต้องเป็น
ได้ครับบอสครับ
body partner ของเราอย่าง Nescafe
ครับ
Project Pro Slim แล้วก็ Nestle Choco Chef นะครับซึ่ง
อืม
Woody จะมอบให้กับทุกคนนะตลอดทั้งแคมเปญแต่เราก็ยังมีอยู่อีก
มา
3 ผู้ช่วยครับคุณผู้ชมผู้ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงผู้เข้าร่วมแคมเปญทั้ง 5 คนนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพและก็ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีเพื่อได้ผลลัพธ์ที่พอใจ
ฮะ
จะเป็นใครบ้างนั้นเราไปดูกันครับ
ผู้ดูแลด้านการออกกำลังกาย ทิติกร พนาวิวัฒนการ โจ ฟิตเนสเทรนเนอร์ผู้เข้าใจการออกกำลังกายเพื่อการลดน้ำหนักเป็นอย่างดี เริ่มจากการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักของตัวเอง จนกลายเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์มืออาชีพที่สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันดูแลการออกกำลังกายให้กับคุณวูดดี้
การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือการ burn หรือการเผาผลาญไขมันทุกส่วนของร่างกาย หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่เมื่อคุณได้มาออกกำลังกายกับผมแล้ว ผมสามารถทำให้การออกกำลังกายเป็นอะไรที่สนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ และง่ายจนคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
ผู้ดูแลด้านโภชนาการ ณวรัตน์วิทวัฒน์สุกล จูนักโภชนาการสาวดีกรีปริญญาโท สาขาโภชนศาสตร์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ดูแลนักกีฬาทีมชาติไทย ทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดคัดเลือกโอลิมปิก 2012 และเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2012
สำหรับการดูแลสุขภาพและรูปร่างที่ดีนะคะ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องยากและที่สำคัญคือคุณไม่ต้องทรมานตัวเองด้วยนะคะสำหรับในคอร์สของจูนนะคะ ก็คือคุณสามารถเลือกทานอาหารที่อร่อยได้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการเลือกสรรอาหารให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะทำให้คุณมีรูปร่างและหุ่นที่สวยเฟิร์มกระชับแล้วล่ะค่ะ
ผู้มอบแรงบันดาลใจ อิทธิมนต์บุญยรัตพันธ์ เนย ผู้ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักที่มากถึง 140 กิโลกรัม ลงมาเหลือเพียง 65 กิโลกรัม เริ่มต้นจากการแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักในเว็บไซต์ชื่อดัง จนเป็นที่รู้จัก มีคนติดตาม และสร้างแรงบันดาลใจให้หลายต่อหลายคนลดน้ำหนักได้จนสำเร็จ
ผมเป็นคนหนึ่งที่กล้าลุกขึ้นมาเพื่อเอาชนะใจตัวเอง และผมก็มั่นใจว่าคุณก็ทำได้เช่นกัน แต่กว่าจะถึงจุดหมายนั้นมันย่อมมีอุปสรรค และด้วยแนวคิดของผม ผมจะทำให้คุณก้าวผ่านความท้อแท้สิ้นหวัง และเราจะไปถึงชัยชนะนั้นด้วยกัน
ขอต้อนรับเทรนเนอร์ทั้ง3ท่านโจจูนเนยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับจอจาน
จอจานโจ
จอจานทั้งสาม
จูนและเนยนอนหนูต้องขอบอกว่าเนยเคยมาร่วมรายการกับเราแล้วครั้งหนึ่งหนักโอ้โห100
อ๋อขอโทษครับ ครับ
กว่าโล
ฮะ
100 กว่าโลใช่ไหมเลย 100 กว่าโล
ใช่ครับ
โอ้ลดยังไงอ่ะ
ตอนนี้ 60 กว่า นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนเนอร์ที่น่าจับตามองมากในขณะนี้นะครับเห็นทีมงานบอกว่าพวกคุณเนี่ยนะฮะไปเข้าแคมป์ด้วยใช่ไหมครับที่โบนันซ่าเขาใหญ่มาใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นถามโจก่อนดีกว่า
ได้ครับจะปรึกษาเลย
สนุกมากครับ
ครับ
พี่ๆ5คนนี้น่ารักมาก
ครับ
แล้วเราได้ทำความรู้จักกันได้คุ้นเคยกันแล้วครับตอนแรกมาเจอที่บนรถบัสนึกว่าพี่แจ็คเอาญาติๆมาเที่ยวไม่ได้ไปเข้าโครงการ
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับพี่โจ แต่เมื่อกี้ใน VTR หุ่นพี่โจน่ากินมากเลยอ่ะ
<laughs>
นมใหญ่มาก
ก็เดี๋ยวว่าจะเทรน5คนนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปช่วยพี่แจ็คต่อ
ได้ครับพี่โจ
ตอนที่ไปที่โบนันซ่าเขาใหญ่เนี่ยไปทำอะไรนะครับ
อ๋อเรา ไปออกกำลังกายกันครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้จักกับเทรนเนอร์ทั้ง3คนแล้วผมก็แนะนำอะไรนิดหน่อยกับการออกกำลังกายแล้วก็พี่จูนแล้วก็เนยด้วยครับ
ครับ
อ๋อ
ถามจูหน่อยดีกว่าไปถึงตอนแรกได้ข่าวว่ากินกันก่อนเลยใช่ไหมหรือยังไงฮะ
อ่า
ยังไงฮะ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าก็คือ ถามว่าทานไหมก็ทานนะคะแต่ว่าคือตรงจุดนี้จริงๆเราก็จะมีตัวช่วยอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการดูแลในเรื่องของน้ำหนัก
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้คือไม่น่ากังวลใจอะไรนะคะ
นะครับเอาละฮะแม่
ครับ
คุณหัวเราะอะไร
ผมสงสารโซฟามากเลย ผม
ทำไม
กลัวมันหักมากเลยครับผม
มันไม่หักหรอกคุณนะนี่
อ่า อ่า
ถามโจบ้างดีกว่านะครับว่าเริ่มแรกผู้เข้าร่วมแคมเปญเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง
เริ่มแรกก็ขอให้ทุกคนมีหัวใจที่จะสู้ แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับแต่
ครับ
ช่วงแรกมันช่วงการ burn มันไม่ต้องทำอะไรยากนอกแค่เราวิ่งบ่อยๆเท่านั้นครับหรือว่าขยับตัวทุกๆวันอย่างเงี้ยครับไม่นั่งอยู่กับที่แค่นี้มันก็เป็นการเริ่มออกกำลังกายได้ดีที่สุดแล้วครับ
ครับ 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 แล้วในส่วนทางด้านจิตใจล่ะครับคุณเนยฮะมันต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
คนชอบถามเลยว่าเราลดน้ำหนักไปเพื่ออะไร
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเป็นคำตอบในตัวเองอยู่แล้วบางคนต้องการที่จะมีสุขภาพดีบางคนต้องการที่จะสวยหุ่นดีมั่นใจ
ครับ
บางคนก็เกี่ยวกับการงานบางคนก็ เรื่องความรักหรือต่างๆแต่ละคนมีเหตุผลของตัวเอง
ครับ
ซึ่งให้คุณระลึกเสมอว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยสิ่งพวกนี้จะได้
ครับ
มาสู่ตัวคุณด้วยแล้วก็เป็นการตั้งเป้าหมายอย่างเช่นคุณเอากางเกงตัวเก่า
อืม ครับ
ของเราสักตัวหนึ่งมาที่เราใส่ไม่ได้แล้วแล้วเรากลับมาใส่ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่แบบเรา ตอนนี้เราอ้วนมากเลยยังใส่มันไม่ได้ให้เรากางมันไว้ แล้วก็ดูมันทุกวันว่าวันเนี้ยสักวันหนึ่งเราต้องไปถึงมันให้ได้
อ่า
แล้วถ้าเราใส่ได้แล้วเราจะรู้สึกแบบ รู้สึกดีไปกับมันครับ
ครับ
คุณทำแบบนั้นสิ
ได้ครับหมอ
เอากางเกงกางไว้บนเตียงอ่ะ
เออ
เออ
แล้วก็แบบว่าคือผมมีความรู้สึกว่าอย่างถ้าผมเลยจะหักดิบอย่างเงี้ยมันน่าจะยากอ่ะเวลาในการกินเงี้ยผมมีต้องมีวิธีอะไรไหมฮะ
อ่า เออทำจูนึงอ่ะ
ครับ
คือจริงๆสำหรับในส่วนของจูนนะคะอันดับแรกต้องบอกให้ผู้ชมทางบ้านก่อนนะคือว่าให้เอากระดาษกับปากกาขึ้นมาจดเลยในเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
ส่วนที่จูนแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ครับ ครับ
นะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะในเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์รูปแบบอาหารของแต่ละคนนะคะรวมไปถึงควรจะมีการทานอาหารให้ครบ3มื้อหลักนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบการเผาผลาญที่ดี
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าในกรณีของน้องแจ็คที่บอกพี่จูนว่า
ครับ
หักดิบไม่ได้
เราหักดิบไม่ได
หักดิบไม่ได้เลย
้หักดิบไม่ได้ตรงนี้อาจจะต้องมีตัวช่วยค่ะตัวช่วยที่จูนพูดเนี่ยก็คือหมายถึงในเรื่องของสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ
หักดิบไม่ได้นะ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวช่วยยับยั้งการบล็อกแป้งนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้แป้งเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะคะนอกจากนั้นยังมีไฟเบอร์ที่มีประโยชน์กับร่างกายช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายซึ่งการลดน้ำหนักในตอนนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วนะคะ
ครับ
นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นโครงการระดับประเทศจริงๆนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในตอนนี้แล้วอยากจะเรียกได้ว่าลดน้ำหนักไปกับเราพร้อมๆกับเรานะครับห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะในวันอังคารหน้าเนี่ยทั้ง5ผู้เข้าร่วมแคมเปญของเราและทั้ง3เทรนเนอร์จะกลับมาอีกครั้งนะครับและทั้ง 5คนนี้ก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าตลอด6สัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ยนะพวกเขาจะทำยังไงบ้างนะเพื่อเปลี่ยนเป็นคนใหม่
โอ้โห ครับบอสครับ ครับ ฮะ อืม
ที่ดูดีแล้วก็มั่นใจนะครับและคุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าสามารถนำความรู้และเคล็ดลับต่างๆที่เราจะแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมในช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าพวกคุณจะอยู่ทั้งบ้านก็ตาม
ครับ ครับบอสครับ
นะครับหรืออาจจะไม่ได้เข้ารอบแต่นอกจากนี้นะฮะตลอดทั้งสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของทั้ง5คน
ได้ครับบอสครับ
แล้วก็ความรู้และคำแนะนำของ3เทรนเนอร์ได้
ฮะ
ตามช่องทางทั้งหมดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะดื่มก่อนดีนะฮะถามโอดีกว่าจะลดได้ไหม
แน่ แน่ก่อนดีนะ
100%ค่ะ ยืนยัน
100%
ใช่ ก็คือเดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าแล้วตอนนี้
ครับ
เสื้อผ้าของคนไซส์ปกติ แล้วก็มองเสื้อตัวหนึ่งไว้
ครับ
ชุดเนี้ยค่ะ คือมองชุดนี้ไว้จะใส่งานแต่งของคู่แฝดค่ะ
โอ้
ต้องทำให้ได้ค่ะ
สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆเต็มที่ครับ
ส่งกำลังใจไปให้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะที่นี้ก็คงรู้สึกแบบคุณโอเช่นเดียวกันคือจะต้องทำให้ได้แน่นอนและผมขอบอกนิดนึงว่ารู้สึกว่าบางลงแล้วนะเนี่ย
ฮะ เออ
จากครั้งที่แล้วที่เราเจอกันผมมีความรู้สึกว่า4วันที่ผ่านมาเนี่ยแต่เรายังไม่เผยน้ำหนักให้คุณผู้ชมทราบมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเริ่มดูคล่องแคล่ว
ครับบอลครับ
มีอยู่คนเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยและยังอ้วนเอาอ้วนเอาคือ
แต่ผมเนี่ยแหละครับ <laughs> เหงื่อออกง่ายมากด้วยครับบอส
เช้านี้ น้องผมตกมันแล้วครับคุณโจทำไงดีฮะเนี่ยเหงื่อไหลไม่หยุดเลยทำไงดี
ใช่ครับ
ต้องซับเหงื่อก่อนครับ
โอ้โทษทีครับพี่โจ
แต่อยากจะบอกว่าเนี่ยคนที่ตัวใหญ่อย่างพี่แจ็คเนี่ยจะลดได้เร็วมากช่วงแรกนะครับ ดูอย่างนั่งเฉยๆเหงื่อก็ออกแล้ว
แปลว่างั้นแปลว่า
มันแปลว่าเนี่ยลดได้10 โลภายใน2 อาทิตย์แน่
ได้ผมจะลองทำก่อนครับผม
เอาละครับก็ต้องขอเอาใจช่วยนะผู้เข้ารอบทั้ง
นะฮะ
5 คนและต้องขอขอบพระคุณเทรนเนอร์ทั้ง 3 ท่านของเราที่แวะมาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับ
ในเช้าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมแหมวันนี้สตูดิโอของเรานี่อัดแน่นเลย
ครับ ผมงงมากเลยครับบอสนี่มันครบรอบปีใหม่เหรอครับ
ยังไงไม่เข้าใจเหรอ
เหมือนรายการเราฉลองปีใหม่อะไรอย่างเลย
เหมือนอย่างนั้นเลยเช้านี้รายการคู่แข่งเยอะมากนะครับก่อนปิดรายการขอพูดถึงภาพนี้หน่อยคุณผู้ชมกำลังเป็นข่าวดังที่ถูกพูดถึงในขณะนี้นี่ฮะทุกท่าน
ครับ
พระ six pack พระ six pack monk six pack monk
โอ้ โอ้
จริงๆแล้วต้องบอกว่าทีมงานเราเห็นภาพนี้มาเป็นเดือนแล้วนะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะภาพนั้นเป็นพระจริงหรือไม่นะแต่ตามข่าวที่เป็นประเด็นหลายคนบอกว่าไม่เหมาะสมที่พระรูปนี้ทำท่ากริยาไม่สำรวม
ถูกครับ
นะเหมือนขึ้นปกหนังสือปลุกใจนั่นเองนะครับคุณว่าเหมาะสมไหมน้ำชา
เออไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะชาว่าไม่ค่ะ
แจ็คเห็นแล้วรู้สึกไงครับ
ผมว่ามันหมดความศรัทธาบางทีเรานับถือพระหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ควรจะดูว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ เหมือนเป็นคนธรรมดาที่บวชไปไม่กี่วันเท่านั้นเองแล้วก็ถ่ายโพสต์แบบนี้ไม่ใช่เหมือนพระจริงอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับ
แจ็คก็มีซิกแพคนะคะ
แจ็คก็มีซิกแพคนี่ใช่ไหม
ผมมีแพ็คเดียวนะฮะตอนเนี้ย
มีค่ะมีค่ะ
แจ็คมี one pack ครับ
วันแพ็คครับ ผม
one pack นะเช้านี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทีม นักแสดงทุกคนนะครับจากกายกรรมจำด้วยนะครับคำสั่งไม่ได้
คำสามิดา
ขอบคุณมากนะครับและขอบคุณผู้เข้าร่วมและโครงการกับเรา New You ด้วยนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับและรวมไปถึงเทรนเนอร์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆครับ
แน่นอนนะครับขอบคุณคุณป้าและขอบคุณน้องน้ำชาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับกลับมาเจอกันใหม่คุณผู้ชมวันจันทร์หน้า 7:30 น.วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยากจะรู้หัวใจพระองค์นั้นทรงทำด้วยอะไร เหตุอันใดจึงมีความรักมากมายให้ได้กับทุกคน อยากจะรู้ร่างกายพระองค์ทำไมจึงถึงอดทน แบกภาระที่มีมากล้นคนเดียวอย่างไร
เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่างแบกปลายฟ้าไว้บนไหล่ อยากรู้พระองค์เคยคิดเหนื่อยบ้างไหม
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญพระวรกายและพระทัยทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระสกนิกรของพระองค์
กี่แล้วที่เห็นพระองค์นั้นทรงเหนื่อยล้าใจกาย โดยมุ่งหมายดูแลแก้ไขป้องภัยให้เรา จนบัดนี้พระองค์ก็ยังคงคอยช่วยเหลือบรรเทา และทรงเฝ้าทำเพื่อพวกเราไม่เคย เสื่อมคลาย เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่างแบกปลายฟ้าไว้บนไหล่ อยากรู้พระองค์เคยคิดเหนื่อยบ้างไหม
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญพระวรกายและพระทัยทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระสกนิกรของพระองค์